ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ครับ ลาดปลาเค้า ก็วันนี้เราจะมารับชมการซ่อมแอร์ของ nissan sylphy ปี สองพันสิบหก ครับ คันนี้เข้ามาด้วยอาการน้ำยาแอร์ในระบบขาดหายครับ ก็มีจุดรั่วซึมครับ ก็ทางร้านเราตรวจเช็คเบื้องต้นภายนอกแล้วไม่เจอจุดรั่วครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดรื้อตู้แอร์ออกมาเช็คดูครับว่ามันจะมีจุดรั่วหรือเปล่า ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะถอด แป๊บแอร์จุดเชื่อมต่อแล้วก็ท่อฟิลเตอร์ออกครับ บริเวณหน้าห้องเครื่องครับ แล้วก็ภายในครับเดี๋ยวเราจะถอด รื้อคอนโซลออกครับ แล้วก็ดึงตู้แอร์ออกมาเช็คครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ครับก็เราจะถอดคอนโซลชิ้นกลางออกก่อนครับนี่ครับขั้นตอนในการยกคอนโซลออกครับ แล้วก็เดี๋ยวคอนโซลชิ้นใหญ่เราจะถอดออกมาครับ ขั้นตอนการถอดภายนอกครับ ขั้นตอนการยกคอนโซลชิ้นใหญ่ออกครับ ขั้นตอนการยกตู้แอร์ออกครับ ใจทำไปเลย แต่ต้องเชื่อใจช่างถ้า ครับก็นี่คือสภาพตู้แอร์ครับ ครับ เราเจอจุดรั่วซึมนะครับบริเวณที่มีคราบน้ำยาสีเขียวๆเนี่ยครับ คือจุดที่ตู้แอร์รั่วซึมนะครับ นี่ครับ ก็รั่วแน่นอนครับอาการนี้ ครับก็มาดูตู้แอร์ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็นี่คือตู้แอร์ตัวใหม่ครับ ก็เป็นงานนำเข้าครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ทางร้านเรามีรับประกันให้ลูกค้าครับ นี่คือ expansion valve ครับก็เป็นอะไหล่แท้ครับ นี่คือฟิลเตอร์กรองแอร์ครับตรงรุ่นครับ ส่วนนี้คืออะไหล่เดิมครับ เห็นได้ว่า ฟิลเตอร์ก็เสียทรงไปหมดแล้วครับดำมาก ขั้นตอนในการล้างเปลือกตู้แอร์ให้ลูกค้าครับ ขั้นตอนการใส่ตู้แอร์กลับคืนครับ ขั้นตอนในการใส่คอนโซลกลับคืนครับ ก็ขั้นตอนในการเติมน้ำมันคอมทดแทนในส่วนที่รั่วออกครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราเติมยาเต็มแล้วครับ ตอนนี้ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์เดินเครื่องปกติครับ ก็มาดูค่าเกจครับ ก็ฝั่ง low ประมาณยี่สิบครับ ฝั่ง high ประมาณสองร้อยครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับปกติ ครับ แอร์ก็ เย็นครับเป็นหน่วยจับครับ มาดูงานประกอบภายในครับ นะครับงานประกอบ แล้วก็ เราก็ประกอบคอนโซลเข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ พร้อมกับทำความสะอาดภายในให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ ก็อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ เก้าจุดหนึ่ง ครับ ก็ ลดลงต่อเนื่องครับ แอร์ตัดบ่อยครับ ก็โอเคครับ จบไปหนึ่งคันครับเอ่อ nissan sylphy ครับปีสองพันสิบหกครับถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้า โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม